จะไปทำไมร้านเจ๊อะกระจอกก็กระจอก ร้อนก็ร้อนห้องแอร์ก็ไม่มี อย่างพวกฉันน่ะ ต้องไปกินในห้าง แอร์เย็นๆ นั่งสวยๆอะ
เอ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้อะเจ๊ ก็มันจริงอะ
โอเคค่ะ
เท่าไหร่คะ
มีแค่2จานใช่ไหมคะ100ค่ะ
100ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จังเลย
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
นี่ไม่ต้องกิน หมดแล้ว ไปขอเศษอาหารดีไหมพี่ มันบอกว่า หิวอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ เจ๊คะ เศษอาหารนี้พวกเราขอได้ไหมคะ
เศษอาหารเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
พวกเราสองคนจะเอาไปกินเพื่อประทังชีวิตนะคะเจ๊
แต่นี่มันที่ลูกค้าคนอื่นกินเหลือนะมันกินไม่ได้แล้วแหละหนู
นะคะเจ๊ ถ้าหนูไม่ได้กินอันเนี้ย หนูก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วค่ะเจ๊
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊ไปทำมาให้ใหม่นะ นั่งรอก่อนแล้วกัน
แต่ว่า หนูไม่มีตังค์ให้เจ๊นะคะ
เออ
ขอบคุณนะคะเจ๊ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นี่จ้าข้าวนะ
ขอบคุณนะคะเจ๊
ถ้าอีกหน่อยอ่ะไม่มีข้าวกินอ่ะก็มาหาเจ๊อีกนะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะเจ๊
โอเคโชคดีนะ
ค่ะ
เอามาแล้วเหรอสวัสดีจ้าอ่ะ ฉันเตรียมอาหารไว้เธอสองคนแล้วนะ
ขอบคุณมากนะคะเจ๊
เพราะเธอสองคนอยากเลิกขายขวดไหม
อยากค่ะเจ๊ เจ๊จะจ้างพวกหนูทำงานเหรอคะ
เปล่าหรอกเดี๋ยวฉันถ่ายคลิปพวกเธอสองคนลงในเพจนะเผื่อมีคนใจบุญอยากช่วยเหลือ
จริงเหรอคะเจ๊ขอบคุณมากเลยนะคะพวกเราสองคนอ่ะจะไม่ลืมบุญคุณเจ๊เลยนะคะ
พร้อมไหมเดี๋ยวฉันจะถ่ายคลิปนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เชียงอยากเป็นสะพานบุญมาบอกบุญทุกคนนะคะ สองพี่น้องนี้น่าสงสารมาก เขาเก็บขวดขาย แล้วก็มาขอเศษอาหารที่ร้านเพื่อประทังชีวิตทุกวันเลย เขาน่าสงสารมากเลยนะคะทุกคน เผื่อใครที่ใจบุญอยากร่วมบริจาค สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจได้เลยนะคะ เออ มีเลขที่บัญชีไหม
มีค่ะเจ๊หนูจำได้ เจ๊มีปากกาไหมคะ เจ๊
ขอบคุณมากเลยนะคะเจ๊
ถ้าพวกหนูได้ดีอ่ะพวกหนูจะไม่ลืมเจ๊เลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเห็นแล้วอ่ะ ฉันก็สงสาร ถ้าต่อไปมีอะไรอยากให้เจ๊ช่วยอ่ะ ก็มาหาเจ๊นะ
งั้น กลับก่อนนะคะเจ๊
จ้า โชคดีนะ
รอนานกันไหมจ๊ะ นี่จากกุญแจ แต่หน้าหนูสองคนอะคุ้นมากเลยนะ เจ๊เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนอะ
พวกฉันเป็นเน็ตไอดอลอะเจ๊ เจ๊น่าจะเห็นพวกหนูตามโลกโซเชียลมั้ง
ก็ว่าทำไมหน้าคุ้นๆ
นี่นะคะเจ๊โอนเงินให้แล้วนะคะล่วงหน้า5 เดือนเลยค่ะ
โอ้5 เดือนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใจปั้มนะเรา คนเช่าก่อนหน้านี้อะค้างจ่ายต้องให้ทวงทุกเดือนเลย หนูสองคนใจปั้มนะเนี่ยสวยด้วย นั้นเจ๊ขอตัวกันนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ไว้เจอกันนะ
พี่ว่า เรานี่โชคดีเนาะ ได้ทั้งบ้านได้ทั้งเงินใช้แถมไม่ต้องทำงานด้วยอะ
ก็ดีเลยสิแกเราอ่ะก็แค่ทำตัวให้น่าสงสารไอ้พวกคนที่ขี้สงสารอ่ะก็จะได้บริจาคมาให้เราแค่นั้นอ่ะเราก็รวยแล้วปิ่น
อ้าวว่าปิ่น นี่รถพวกแกสองคนเหรอ สวยจังเลยเนาะ
ใช่เจ๊
แกสองคนก็ดูสวยขึ้นอะไปทำอะไรมาทำไมช่วงนี้ไม่ไปร้านเจ้บ้างเลยอะ
จะไปทำไมร้านเจ๊อะกระจอกก็กระจอก ร้อนก็ร้อนห้องแอร์ก็ไม่มีอย่างพวกฉันน่ะ ต้องไปกินในห้างแอร์เย็นๆนั่งสวยๆอ่ะ
เอ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้อะเจ๊ก็มันจริงอะ
ฉันน่ะอยากให้พวกเธอสองคนน่ะนึกถึงตอนที่ไม่มีบ้างนะ ฉันเป็นคนช่วยแชร์เรื่องราวพวกเธอจนมีคนมาบริจาคเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ย พวกเธอทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ
ว้าย ทวงบุญคุณเก่ง
ถ้าคนที่เขาบริจาคแล้วมาเห็นพวกแกใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้ แล้วทำตัวนิสัยแย่ๆแบบเนี้ยเขาจะไม่บริจาคอีกนะ
วายกลัวจังเลย ฉันละเบื่อพวกหน้าโง่จริงๆแค่ทำตัวให้น่าสงสารแค่เนี้ย ก็มีพวกหน้าโง่โอนเงินมาให้แล้วไปกันเถอะพี่วา ไม่อยากจะคุยกับพวกชอบทวงบุญคุณ
เจ๊จะบอกอะไรให้ฟังนะ ไม่มีใครเขาโง่หรอก เขาไม่ช่วยเหลือเราก็ได้ แต่ที่เขาเลือกที่จะบริจาคให้เรา เพราะเขาอยากแบ่งปันน้ำใจ
พูดจบยัง รำคาญ
พี่วา เงินในบัญชีจะหมดแล้วอ่ะพี่ ไม่มีใครโอนมาเลยอ่ะ
เราคงต้องหาคนช่วยใหม่แล้วแหละ
ก็คงต้องงั้นแหละพี่ เฮ้ย พี่วาเพราะคลิปนี้แน่เลยอ่ะพี่ คนถึงไม่โอนเงินมาให้เราอ่ะ ฉันละเบื่อพวกหน้าโง่จริงๆ แค่ทำตัวให้น่าสงสารแค่เนี้ย พวกหน้าโง่โอนเงินมาให้แล้ว
เอ๊ะ คนสาปแช่งเราเยอะเลยอ่ะ
คนแชร์เป็นแสนแล้วเนี่ย
โอ๊ย ทำไงดีอ่ะ เจ๊ไปหาเจ๊
เจ๊
ไปแล้วลูกไปแล้ว